สวัสดีครับ ผมนายเกรียงศักดิ์ มิลหันนอก รหัสนักศึกษา หกหกศูนย์เก้าแปดสาม คณะกายภาพบำบัด วันนี้จะมาอธิบายเรื่องระบบย่อยอาหารนะครับผม ระบบย่อยอาหาร เซลล์ทุกเซลล์ของร่างกายต้องการพลังงานหรือสารอาหาร แต่อาหารที่เราบริโภคเข้าไปนั้นมันมีขนาดใหญ่ จนไม่สามารถผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้ ดังนั้นจึงต้องมีกระบวนการย่อยอาหารเพื่อทำให้อาหารเหล่านั้นเล็กลง หลังจากย่อยแล้วถูกดูดซึม มันจะถูกขนส่งไปทางเซลล์ต่างๆของร่างกายผ่านระบบไหลเวียนเลือด ส่วนอาหารที่ไม่สามารถย่อยได้ก็จะถูกขับออกจากทางร่างกายทางทวารหนักนะครับ ระบบการย่อยอาหารมีอยู่ระบบสองระบบก็คือ เอ้ย มีอยู่สองทางคือ ท่อทางเดินอาหารและอวัยวะเสริมในการย่อยอาหาร ท่อทางเดินอาหารประกอบไปด้วย ปาก คอหอย หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ไส้ตรง และทวารหนัก อวัยวะเสริมในการย่อยอาหารประกอบไปด้วยฟัน ต่อมน้ำลาย ตับ ถุงน้ำดี และตับอ่อนนะครับ ท่อทางเดินอาหาร ปาก ช่องว่างในปากแบ่งออกเป็นสองช่องคือกระพุ้งแก้มและก็ช่องปาก ที่ส่งอาหารเข้าไปยังกระเพาะนะครับ ต่อไปคอหอย คอหอยมีอยู่สามส่วนคือ โอโล ลาลิง นาโซฟาริง แล้วก็ลาลิงโกฟาริงนะครับผม อาหารตอนถูกส่งเข้ามาทางปากนั้นจะถูกส่งมาทางโอโลฟาริงและลาลิงโกฟาริงนะครับ จะไม่สามารถย้อนกลับไปตรงนาโซฟาริงได้ ต่อไปหลอดอาหาร หลอดอาหารเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านหลังของกระบังลม หน้าต่อกระดูกสันหลัง ทำหน้าที่ส่งต่ออาหารจากคอไปยังกระเพาะอาหารนะครับ ต่อไปกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารเป็นจุดพักและคลุกเคล้าอาหาร หรือส่งน้ำย่อยเข้ามาย่อยอาหารบางส่วนนั่นเอง อาหารนั้น กระเพาะอาหารนั้นจะเป็นรูปร่างคล้ายตัว J หัวของตัว J จะมีส่วนเป็นเรียกว่าฟันดัส และส่วนต้นของกระเพาะอาหารคือคาเดีย ส่วนลำตัวของกระเพาะอาหารเรียกว่า body ส่วนท้ายของกระเพาะอาหารเรียกว่าไพโลรัสนะครับ กระเพาะอาหารเมื่อถูกย่อยเสร็จปุ๊บก็จะถูกส่งลงมาสู่ small intestine หรือลำไส้เล็กนั่นเอง ลำไส้เล็กนั้นจะประกอบไปด้วยส่วนต้น ส่วนกลาง แล้วก็ส่วนปลาย กระเพาะอาหารกับลำไส้เล็ก <laughs> small intestine ส่วนต้นนั้นเรียกว่า duodenum ส่วนกลางเรียกว่า jejunum และส่วนท้ายไหลลงมาเรียกว่า cecum ส่วน cecum นั้นจะมีติ่งเล็กๆที่คนไทยเรียกว่าไส้ติ่ง เรียกว่า appendix เมื่อลำไส้เล็กย่อยเสร็จปุ๊บก็จะไหลสู่มาสู่ลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่ดูดซึมกับน้ำและวิตามินและกำจัดกากของเสียหรือดูดน้ำในอาหารนั่นเอง ลำไส้ใหญ่แบ่งออกเป็นสามส่วนก็คือ ascending colon เป็นทางตรง transverse colon เป็นพาดขวาง และ descending colon เป็นทางลง ขึ้น ขวางและลง แล้วก็อาหารก็จะมาออกทาง rectum นั่นเอง เมื่ออาหารออกมาตรงไส้ตรงแล้วเรคตัมก็จะเก็บของเสียที่เหลือที่เหลืออยู่และดูดซึมน้ำกลับเข้าไป เมื่อดูดซึมน้ำจนหมดปุ๊บก็จะออกทางทวารหนัก นั่นเอง อวัยวะเสริมในการย่อยอาหารมีฟัน มีลิ้น และมีต่อมน้ำลาย ฟันเป็นอวัยวะเสริมที่ช่วยในการเคี้ยวอาหารมนุษย์เราจะมีฟันสองชุดคือฟันน้ำนม ยี่สิบ ซี่ และฟันแท้ สามสิบสอง ซี่ ต่อไปลิ้น ลิ้นเป็นอวัยวะกล้ามเนื้อ muscle organ ที่อยู่ด้านบน ด้านบนนั้นจะมีลักษณะสากและขรุขระเนื่องจากมีปุ่มรับรสอยู่ ส่วนทางด้านล่างของลิ้นจะมี ด้านล่างของลิ้นจะมีรูเปิดของต่อมน้ำลายใต้คางเรียกว่า submandibular gland ต่อไปต่อมน้ำลาย ต่อมน้ำลายนั้นสร้างเอนไซม์และเมือกไว้ช่วยในการกลืนอาหาร มีอยู่สามต่อมก็คือต่อมใต้ต่อมด้านข้างกกหูคือ parotid gland ต่อมใต้คางคือ submandibular gland และต่อมใต้ลิ้นก็คือ submandibular gland อวัยวะเสริมในการย่อยอาหารมีตับ ถุงน้ำดี แล้วก็ตับอ่อน ตับเป็นอวัยวะที่ใหญ่สุดในร่างกายมนุษย์อยู่ที่บริเวณช่องใต้โครงชายขวาล่างต่อกระบังลม ตับมีหน้าที่หลายอย่างเช่นกำจัดสารพิษ แต่หน้าที่ที่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารคือการสร้างน้ำดี โดยการสร้างน้ำดีของตับนั้นจะเก็บไว้ที่ถุงน้ำดี และถุงน้ำดีก็จะเก็บกักเก็บน้ำดีไว้เพื่อใช้ในเวลาที่เหมาะสม ตับอ่อน แพนครีอัส สร้างน้ำย่อยและเอนไซม์ฮอร์โมนอินซูลินที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ตับอ่อนนั้นวางตัวอยู่ทางด้านหลังของกระเพาะอาหาร ส่วนหัวของตับอ่อนจะอยู่ที่ส่วนโค้งของลำไส้ส่วนเล็กดูโอดีนัมที่เป็นรูปตัว ซี ส่วนหางของตับอ่อนจะติดอยู่กับม้ามเป็นอวัยวะเสริมของระบบย่อยอาหาร ขอบคุณที่รับชมครับผม